สวัสดีครับมาจะเจอกันกับ Nikkei ช่วงบ่ายนะครับมาดูเลข3ตัวที่ผมเล็งเอาไว้กับ Nikkei ช่วงบ่ายนะครับที่เล็งเอาไว้นะครับได้แก่5 6 9นะครับ หวยพวง5ตัวครับ7 8 5 6 9ครับ2ตัวบนล่างครับ7 8 8 7 8 5 5 8 5 6 6 5 6 9 9 6 9 7 7 9นะครับและตัววิ่งบนล่างได้แก่เลข5นะครับก็สำหรับเลขชุดนี้ครับก็จะ เสมือนช่วงเมื่อเช้านะครับก็คือเอาช่วงเช้านะครับมาซ้ำกับช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะมีเลขเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าดูรวมๆแล้วเลขจะคล้ายกับรอบเช้านะครับก็สรุปก็คือเอารอบเช้า มาซ้ำรอบบ่ายนะครับเพียงแต่เปลี่ยนแปลงจาก รอบเช้าไปนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนจากเลข0นะครับ เปลี่ยนจากเลข0นะครับก็เปลี่ยนจากเลข0มาเป็นเลข6นะครับ เปลี่ยนจากเลข0มาเป็นเลข6นะครับนอกนั้นเลขก็4ตัวก็จะเหมือนกันหมดเลยครับเปลี่ยนแค่เลข0มาเป็นเลข6นะครับสำหรับช่วง บ่ายนะครับก็เช้านี้ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับขออภัยด้วยนะครับรอบเช้าก็เลยไม่ขออภัยรอบบ่ายเลยต้องขอเอารอบเช้ามาขอซ้ำกับรอบบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับขอย้ำมาเปลี่ยนจากเลข0เป็นเลข6นะครับ โอเคครับส่วนตัววิ่งนะครับก็จะซ้ำจากเลขเช้าเหมือนกันนะครับ เลข5นะครับโอเคครับขอกำลังใจเขาด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทุกครั้งที่เวลาคลิปใหม่แจ้งเตือนนะครับ คลิปบ่ายนี้ยาวหน่อยนะครับโอเคครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ